ก็เรื่องของเรื่องอยู่ดีก็ผู้หญิงสองคนมาตีกันแต่แล้วไอ้ฝ่ายที่มือที่สามอ่ะอย่าเรียกน้องอีกคนนึงอ่ะเขาก็คิดว่าจินจะช่วย
อา เออ อา
แต่ไม่ช่วย
อา
สรุปทำไปทำไมจินบอกเอาไปทะเลาะกันเอาเองแล้วกันจะจบ
ไง
คือ
เคลียร์กันเอาเอง
ไปเคลียร์กันเอาเอง
เธอทั้งสองคนไปไกล่เกลี่ยกันเอง
ปรากฏจนในที่สุดเนี่ยอย่างที่เห็น
เออ
ก็มีการไกล่เกลี่ยไป
อืม
ครับ
ทั้งคู่ก็กอดร้อง
อืม ร้องไห้
กอดคอร้องไห้อีกทั้งยังนั่งคุยกันอยู่หน้าห้องไกล่เกลี่ย
อืม
เพื่ออะไรฮะเพื่อรอทำสารเอกสารที่เสร็จเนี่ย
รอทำเอกสาร ครับ
ใช่
ทางศาลก็มีคำสั่งให้สาวบุคคลที่3เนี่ยอัดคลิปขอโทษหนิงโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็ผ่อนจ่ายค่าเสียหาย3ล้านบาท
โอ้โฮ
ต้องจ่ายให้หนิงเนี่ย3ล้านบาท
อ๋อ
3 ล้านเลยเหรอ
ภายในกี่ปี
ภายใน 4ปีปีละล้าน
อ่า ก็
ปีละเกือบล้าน
อืม
ปีละเกือบล้านอ่ะ
ครับผม
หนิงก็เปิดใจกับสื่อหลังเสร็จสิ้นการไกล่เกลี่ยว่าจริงๆแล้ววันนี้เป็นการนับสืบพยานแต่ทางศาลเนี่ยขอให้ไกล่เกลี่ยซึ่งใช้เวลาไกล่เกลี่ยยาวนานซึ่งตัวเองมองว่าถ้าได้ไกล่เกลี่ยแล้วตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะได้รู้เรื่องราวต่างๆอย่างเร็วขึ้น
ค่ะ ใช่อืม
นะ หลายเรื่องที่รับฟังซึ่งฟังแล้วก็รู้สึกเห็นใจคือตามไปมาก็จะไปเห็นใจเขาในฐานะคู่กรณี
คือหนิงเป็นคนใจดีเนาะ
นะ
อืม
เออ
ไม่หรอก
ยังไง
ลูกผู้หญิงเหมือนกันเธอ
ใช่เป็น
ใช่
ก็
คนใจ
ทางไอ้คนนั้นเขาบอกไงบอกว่าตอนแรกเขาก็เชื่อไอ้
ดีอ่ะ
อืม
อืม
จีน
อืม
อืม
แต่แบบว่าทำไปทำมาเขาก็งงเอ้าทำไมให้มาทะเลาะกันเองล่ะ
ใช่
ไม่เพราะว่าคลิปที่ผู้หญิงเขาออกมาใน
อืม
social อะที่เป็นมือที่3อะ
อืม
เขาพูดแล้วน่าเห็นใจเหมือนกันนะ
ก็ใช่อ่ะก็ต้องยอมรับว่าครั้งเนี้ย
อืม
ไปฟังกันหน่อย
อาจจะแบบ
อามีไหมครับอานี่ครับ
อ่ะไปดูนะไปดูคลิปค่ะ
หลังจากที่ได้เจอพี่หนิง เอ็มก็ได้เคลียร์ปัญหา แล้วก็อยากจะขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไป สิ่งที่คิดผิดเชื่อคำผู้ชาย ทั้งที่มีคนเตือน ครอบครัวก็เตือน แต่ก็ยังเชื่อในสิ่งที่เขาสร้างฝันขึ้นมาให้ ไม่ว่าจะว่าร้ายพี่หนิง หรือบอกว่าครอบครัวเขาไม่ชอบพี่หนิง หรือพาไปหาญาติหาผู้ใหญ่ที่ทำให้เราเชื่อในสิ่งที่เขาพูด แต่ และเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยในคดีนี้ แต่สุดท้ายแล้วเขาแค่พูดว่าก็ไปสู้กันเองแล้วกัน คนที่ช่วยเอ็มนะตอนนี้คือพี่หนิง ที่เข้าใจและ ให้อภัย ในสิ่งที่เกิดขึ้น ก็อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ กับคนที่เชื่อใจใครบางคนมากเกินไปทำให้กลับมาทำร้ายตัวเอง และสิ่งหนึ่งที่เอ็มเคยได้ยินพี่หนิงพูดว่าเป็นพ่อที่ดีให้ได้สักครั้ง จากการกระทำของเขาในครั้งนี้ เอ็มคิดว่า เขาไม่น่าจะดูแลใครได้ในชีวิตของเขาเลย
โอ้โฮ
พูดแรงเหมือนกันนะ
ฮะเอาละ
จากความใน
เออ
แล้วหนิงให้
ใจ
ใช่
สัมภาษณ์ว่ายังไงจ๊ะ
คือพอออกมาจากห้องไกล่เกลี่ยค่ะหนิงก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะที่มันมีความเข้าใจกันจริงๆจริงๆแล้วตัวหนิงบอกว่าจำนวนเงินน่ะมันไม่ใช่มีความสำคัญกับหนิงเลยแต่ว่าเวลาทำผิดน่ะอยากให้ออกมายอมรับผิดแล้ว
อืม
อืม
ก็มีการแก้ไขอันนี้คือสิ่งที่หนิงเนี่ยรับรู้นะคะแล้วก็ครั้งนี้คือรับรู้ด้วยใจแล้วมันก็จะจบลงด้วยการประนีประนอมแล้วก็การไกล่เกลี่ยของเราเนี่ยคือจบลงด้วยดีแล้วคือตัวหนิงบอกว่าตัวน้องเขายินดีที่จะลงขอโทษแล้วก็เขาก็ทำเรียบร้อยแล้วก็มีข้อตกลงกันแต่อันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดละกัน
ครับ อา
ว่าตกลงอะไรกันอีกก็อยู่ในขบวนการของชั้นศาลพิจารณาซึ่งศาลก็บอกว่าสิ่งที่เราต้องการน่ะดูว่าคู่กรณีเขาทำได้แค่ไหน
อืม
ก็เอาให้มันพอเหมาะพอสมควร
ครับผมถามว่าหนิงพอใจไหมตอบแบบไม่ต้องแอปนะฮะอาจจะไม่พอใจถึงที่สุดนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่หนิงเนี่ยรับได้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับการสู้กับใครเนี่ยไม่รู้ เท่ากับการสู้กับคนที่อยู่ในใจสู้กับการที่เป็นตัวเราถ้าเราก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยก็จะก้าวผ่านชีวิตไปอีก step หนึ่งเราเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ได้ต้องในสิ่งที่เราต้องการทุกอย่างแล้วก็เป็นการเปิดทางให้น้องเขาได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองครับ
ไปฟังเสียงยายหนิงมีไหมลูก
ค่ะมีค่ะ
ไปฟังเสียงยายหนิง
ซึ่งในช่วงต้นที่เจอหน้ากันเนี่ยหนิงเองหนิงก็ยอมรับว่าหนิงก็พูดตรงเป็นคนที่พูดตรงประมาณหนึ่งตรงจนเขาก็ คงกลัว แต่คำว่าตรงของหนิงอ่ะมันคือความจริงจริงๆก็ยังดีที่ว่าเขารับความตรงๆของหนิงได้เร็วแล้วก็รีบพยายามคิดทุกอย่างได้เร็วมันถึงจบลงได้เพราะว่าถ้าสมมติหนิงพูดไปแล้วตรงๆว่าหนิงต้องการความจริงใจในการขอโทษต้องการการสำนึกผิดในการขอโทษแล้วหนิงพูดตรงขนาดนี้แล้วเขาก็ยังไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้มันก็จะไกล่เกลี่ยลงลำบาก แต่ก็ถือว่าเขาก็ทำในส่วนของเขาได้ดีมากๆ
เมื่อเช้าเป็นการเจอกันครั้งแรก รู้สึกไงบ้างวินาทีที่แบบปะหน้ากันนะคะ
ก็แอบแบบว่าแอบแบบมือสั่นเบาๆอะค่ะแอบมือสั่นเบาๆจะปฏิเสธว่าไม่โกรธไม่รู้สึกอะไรก็คงแอบไปนิดนึงอะ ก็รู้สึกอะค่ะรู้สึกแล้วยิ่งรู้สึกเท่าไหร่ก็ยิ่งพยายามหายใจลึกๆสูดหายใจลึกแล้วก็บอกว่าสติสติสติคุยด้วยเหตุและด้วยผล
แสดงเมื่อเช้าก็ยอมรับว่ามีอารมณ์มันมีปี๊ดขึ้นเหมือนกัน
ด้วยเหตุและด้วยผล คือแต่ว่าในกรณีที่ปี๊ดขึ้นมันคือปี๊ดขึ้นแค่ตัวหนิงเองไงคะหนิงไม่ได้ไปปี๊ดอะไรใส่ใคร แต่การพูดจาของหนิงเวลาคุยอ่ะหนิงก็เป็นคนพูดจาตรงๆเพราะหนิงบอกว่าคุยกับหนิงเนี่ยชัดเจนที่สุดแล้ว ซึ่งในช่วง
โอ้โฮ
อ่ะ
นะครับนั่นก็คือหนิงก็พูดไป
ก็นี่คือหนิงให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแบบนี้
อืม
นะฮะ
นะคะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้